สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้แหววมาอีกแล้วเนาะแหววมาแป๊บๆจ้ะ วันนี้แหววมาอะไรวันนี้แหววพาเพื่อนๆมาดูกี่ทอผ้าของแหววจ้ะ ว่างานอดิเรกของแหววเนาะในช่วงเวลาว่างของแหววกับลูกสาวแหววน่ะ เราทำอะไรกันมั่ง ก็มีอันนี้แหละจ้ะที่งานอดิเรกอีกอย่างหนึ่งที่แหววกับลูกๆเนาะชอบทำก็คือ มาพากันนั่งทอผ้า ถักผ้าห่มถักผ้าพันคอ แต่ว่าน้องอลิเซียไม่ได้มาเข้ากล้องด้วยเด้อจ้ะเพราะว่าน้องอลิเซียยังทำรายงานส่งคุณครูเนาะแต่ว่าน้องเจนาต้าว่างแต่นางก็เลยจะมาช่วยแบบว่าไอ้ทอผ้าเนาะแล้วก็อยากจะมาอัดวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า อยู่อเมริกาแหววก็ลูกสาวแหววเนาะลูกครึ่งอเมริกาลูกครึ่งฝรั่งน่ะ เราพากันทำอะไรมั่งในช่วง เวลาว่างของเรา เดี๋ยวตามมาดูกันเลยจ้ะเพื่อนๆว่าน้องเจนาต้าจะทอผ้าเป็นไหม เดี๋ยวมาดูกันจ้า แมวก็ไม่ยอมออกห่างเลยจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ งานอดิเรกของลูกสาวแหววเนาะ ก็จะมาช่วยแหววทำมาเนี่ยผ้าพันคอมาทอผ้าใช้เครื่องกี่ทอผ้าขนาดเล็ก พอดีแหววไปเจอเครื่องนี่ใน อินเทอร์เน็ตเนาะ แหววก็เลยบอกบิลลี่ว่าแหววอยากได้ แต่แหววก็ทอผ้าไม่เป็นนะเพื่อนๆแหววไปเห็นเครื่องเล็ก ๆ เนี่ย พอดีฝรั่งเขาลงช่อง YouTube อะแล้วแหววเจอแหววก็เลยบอกบิลลี่ว่าแหววอยากได้ แต่แหววก็ไม่ได้แบบว่าบอกบิลลี่อะไรมากมายแต่ว่าแหววอยากได้นะเธอต้องซื้อให้ฉันแหววก็แค่เกริ่นๆไว้เฮ้ยมันดีเนาะน่าจะลองเอามาทำดู แล้วทีเนี้ยบิลลี่ก็เลยไปแอบขโมยซื้อให้แหววจ้ะ บิลลี่ไปสั่งออนไลน์แล้วแอบเอามาให้แหววน่ะเป็นเซอร์ไพรส์วันแม่เนาะตอนวันแม่แห่งชาติจ้ะ แหววก็แกะของขวัญออกมาไม่คิดว่าจะเป็นเครื่องอ่ะกี่ทอผ้า เคยพูดเกริ่นๆไว้กับบิลลี่เฉยๆแต่ไม่คิดว่าบิลลี่แบบว่าจะใส่ใจมากมายเนาะเราก็แค่บอกว่าเราอยากได้เครื่องแบบนี้เนาะถ้าลองเอามาทอผ้าเราคงจะดีอย่างนี้น่ะ แต่บิลลี่ก็ไปซื้อมาให้แหววจ้ะ พอซื้อมาแล้วแหววทำไม่เป็นได้ที่นี่ ซื้อมาให้แหววหรอแหววต้องไปดูในช่อง YouTube แล้วก็ไปดูว่าเขาสอนในการมัดด้ายเนาะ ว่าทำแบบไหนแล้วแหววก็เลยทดลองทำตามเขาดูจ้ะแล้วก็ทำมาได้จริงๆเลย ทำง่ายๆเพื่อนๆ ถ้าแหววทำได้อะเพื่อนๆทำได้แท้จ้ะ เพื่อนๆมาดูกันว่าแหววมีด้ายสีอะไรกันมั่งเนาะเพื่อนๆแต่ว่าแหววยังมีอีกเยอะเลยจ้ะอยู่ ในห้องใต้ดินเนาะเป็นห้องตัดเย็บเสื้อผ้าของแหววน่ะ มันก็จะมีพวกด้าย สี อย่างนี้เนาะสีฟ้าสีอะไรเนี่ยเป็นลาย สายรุ้งต่างๆ มันมีเยอะเลยจ้ะเนี่ย เนี่ยดู มีแต่สีสวยๆเลย เวลาแบบไปเดินห้างเนาะแบบก็จะไปชอบดูพวกด้ายนี่แหละจ้ะเพื่อนๆว่าสีเขามีแบบมาใหม่ไหมลายไหนสวยๆอย่างเงี้ยเนี่ย มีหลายแบบ เนี่ยอันเนี้ยจะนุ่มจ้ะเป็นผ้าพันคอเนาะอย่างนุ่มเราชอบมากเลยเนี่ย เราจะมีเครื่องนี่ด้วยจ้ะเขาเรียกอะไรเนาะวงเราก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร แต่เราเอามาใช้ทำเป็น ผ้าพันคอเรามาสานใส่นี่เนาะ วงล้อเนี่ยเอามาสานมาสานมาสานใส่แล้วก็จะกลายมาเป็นผ้าพันคอเดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูว่าเป็นผ้าพันคอผืนแบบไหน นี่จ้ะเพื่อนๆ ก็จะเป็นผ้าพันคอได้ออกมาแบบนี้เนาะที่เราทักอ่ะ เนี่ยจะใช้เครื่องเนี่ยจ้ะ วงล้อเนี่ยเนาะ สานเนี่ย จะใช้เอาได้อ่ะพันพันพันก็วงล้อเนี่ย แล้วจะออกมาเป็นผ้าพันคอแบบเนี่ย ผืนเนี่ยเราชอบมากเลยนุ่มๆด้วย เนี่ยเพื่อนๆดูความยืดหยุ่นของผ้าด้วยดู นุ่มมาก ผืนนี้เราทักให้น้องอ่ะอลิเซียเนาะเนี่ยผืนเนี่ย เราทำเยอะเลยแหละเพื่อนๆแต่ก็ใช้ไปแล้วเนาะเก่าไปแล้วด้วย ผืนนี้ เราทำอ่ะก็เครื่องทอเนี่ยเพื่อนๆน้องเจนาต้าน้องอลิเซียที่ช่วยเราทักเนี่ย ที่ช่วยเราทออ่ะ เนี่ยได้ผืนเนี่ย ผืนนี้ก็จะเอามาใช้ ช่วงหน้า หนาวที่จะถึงแล้วเพื่อนๆเห็นไหมสวยไหมเนี่ยดู เนี่ย ดูอันนี้แบบทักใช้เวลาประมาณ3 วัน ช่วยๆกันก็ลูกเนาะเวลาใครมีเวลาว่างก็มานั่งทักอย่างเงี้ยเด้อ สวยเด้อ ส่วนพื้นนี่ ของน้องอ่ะเจนาต้า น้องเจนาต้ากับทักผืนนี่ช่วยเราจ้ะนี่ จะเป็นแบบผืนหนาหน่อย เนี่ยเอาไว้ใช้หนาหิมะตกเนาะ ผืนนี้ก็สวยนุ่มด้วยเพื่อนๆดูผ้าเนี่ยดูความยืดหยุ่นดู ก็ใช้เครื่องอ่ะกี่ทอผ้านี่แหละผืนนี้ก็ทัก จากเครื่องกี่ทอผ้าเนาะ ผืนนี้เป็นผ้าห่มที่แบบทักเซตไปเมื่อประมาณสัก2 เดือน3 เดือนที่แล้ว เราทักผ้าห่มผืนนี้ช่วยกันก็น้องอลิเซีย2 คนเนาะ ผืนเนี่ยเราทักก็น้องอลิเซียจ้ะ เนี่ย น้องอลิเซียจะใช้เอาไว้ห่มในห้องนอนเขา ผ้ายังนุ่มเพื่อนๆนี่เราจะให้ดู เนี่ยดูความยืดหยุ่นของผ้าดูละ ยังนุ่มยังอุ่นเลยนะเนี่ย ผืนนี้น้องอลิเซียเนาะลูกสาวคนกลางแบบจ้ะที่ช่วยเราทัก แล้วก็มีผืนนี่ทักไม่เซ็ตสักที ได้อย่างอื่นทำไปเรื่อยยังว่า ผืนนี้เป็นฝีมือของน้องอลิเซียคือลูกสาวคนกลางแบบเนาะที่เขาทักอ่ะแต่ทักยังไม่เซ็ตสักทีเปลี่ยนทำอย่างอื่นไปเรื่อยพอเวลาเขาว่างเขาก็มาทักอย่างเงี้ยแต่ผืนนี้จะผสม หลายๆสีใส่กันเนี่ยด้วย เนี่ย ผืนนี้จะเป็นหลายสีเนาะ เพราะน้องอลิเซียเขาอยากจะเล่นสีอย่างเงี้ย แบบว่าเอาด้ายมาหลายๆ สี แล้วก็เอามาถักมาถักผสมกันเนี่ย ผืนเนี่ย ก็คิดว่าถ้าตั้งใจถักจริงๆ อีกสัก 2 เดือนคงจะเสร็จ แต่ก็ไม่ค่อยได้มีเวลามาถักน้องอลิเซีย เพราะว่าเขาเรียนหนังสือเยอะด้วยจ้ะ ส่วนผ้าห่มสองผืนนี่เป็นธงชาติอเมริกาเนาะ แหววก็ถักเองจ้ะ แล้วแหววก็มีถักให้เพื่อนฝรั่งไปแล้วประมาณสามสี่ผืนเหมือนกัน แหววชอบถักผ้าห่มเนาะ เวลาแหววถักแล้วแหววก็จะเอาไปให้เพื่อนฝรั่ง ถ้าเพื่อนฝรั่งคนไหนที่เราสนิทเนี่ย เราอยากให้เขาเอาไปไว้ตกแต่งบ้านเขาเนี่ย แหววก็จะถักให้เขาด้วยจ้ะ ถักฟรีๆ เด้อเพื่อนๆ ไม่ได้ว่าถักแล้วแบบเอาเงินอย่างเงี้ย ไม่ได้คิดเอาเงินจ้ะ แหววถักเสร็จแล้วแหววก็ยกให้เพื่อนฝรั่งฟรีๆ เป็นของขวัญอย่างเงี้ย ว่าเราถักผ้าห่มให้เขา อันนี้จะเป็นธงชาติอเมริกาเนาะ เราออกแบบเองจ้ะเพื่อนๆ เป็นรูปดาว 50 ดวง เป็นรัฐที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาเนาะ แล้วก็จะมีผืนข้างหลังเนี่ย ผืนข้างหลังนี่แหววก็ออกแบบเองว่าเราอยากเอาความยาวเท่าไหร่ แต่นี่จะเป็นรูปรัฐต่างๆ 13 รัฐเนาะ เป็นวงกลม อ่ะ เดี๋ยวไปดึงมาให้ดูก่อน นี่ เนี่ย นี่เราก็ถักเอง บิลลี่ชอบมากๆ เลย แต่สองผืนนี่เราถักให้บิลลี่เนาะ แบบว่าจะถักอีกผืนเนี่ย เป็นรูปธงชาติเหมือนกัน เนี่ย เราถักไว้เนี่ย ได้ยังแบบ <laughs> ไม่ได้พอครึ่งหนึ่งเลย ได้นิดเดียว ผืนนี่เราจะถัก ถ้าถักเสร็จแล้วเราจะเอาไปไว้ให้บิลลี่ตกแต่งในห้องทำงานบิลลี่เนาะ อยู่ในห้องชั้นใต้ดินบ้านเรานะ จะมีห้องทำงาน โต๊ะทำงานของบิลลี่จ้ะ เราก็เลยว่าจะถักผ้าเนี่ย ผ้าห่มรูปธงชาติอเมริกาเนี่ย เอาไปไว้ตกแต่งในห้องทำงานของบิลลี่จ้ะ นี่แหละจ้ะเพื่อนๆ งานอดิเรกของแหววกับลูกๆ แหววเนาะ ที่แหววอยากเอามาให้เพื่อนๆ ได้รับชมกันว่า ถึงเราจะอยู่เมืองนอก ถ้าใจเรารัก เราก็สามารถทอผ้า ใช้กี่ทอผ้า เหมือนอย่างที่เมืองไทยได้จ้ะ ยังไงแหววก็ขอฝากเพื่อนๆ ทุกๆ คนติดตามคลิปวิดีโอของแหววด้วยเด้อจ้า ขอขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่าที่ติดตามเป็นกำลังใจให้แหววตลอดมา ยังไงแหววก็ขอฝากคลิปวิดีโอคลิปนี้แล้วก็คลิปต่อๆ ไปของแหววด้วยเด้อจ้า คลิปนี้แหววก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะเพื่อนๆ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า